สวัสดีครับผมสวัสดีกับช่วงบ่ายๆของวันอาทิตย์ครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นสูตร2เม็ดมัดรวม4นอยนะครับผม ครับผมสลับแนวทางหวยฮานอยเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับในสูตร2เม็ดนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่น2เด่น6ไปนะครับวิ่งรูดที่2นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นอยเฉพาะกิจนะครับออก624กับ41นะครับ นอยแรกก็มาเลยนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับมาใน24นะครับผม สายวิ่งสายลูดมานะครับผมส่วน6มาแค่ตัวเด่นเลขหน้านะครับมาแค่เลขเด่นนะครับ ส่วนล่าง41นะครับ41 41นี่หลุดไปนะครับผม41หลุดไปนะครับ ส่วนนอยพิเศษ332กับ29 23กับ29ไม่มีนะครับผมข้ามหมดเลย พี่ๆเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็21ข้ามมา24นะครับ อันนี้ก็แค่สุดแค่28เนาะออก29นะครับเข้าแค่สายวิ่งสายลูดนะครับในนอยพิเศษนะครับ ถ้าใครลูด2นี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม ครับส่วนนอยปกติ824กับ09 09นี่หลุดไปนะครับผม24ก็มาอีกแล้วนะครับผม24ก็มาอีกแล้วออกตัวเดิมนะครับ ออกตัวนอย ไปเฉพาะกิจนะครับผม ส่วนนอย VIP 005กับ010ไม่มีนะครับก็หลุดไปนะครับ ครับผมสรุปแล้วเมื่อวานนี้ในสูตร2เม็ดโค้งสุดท้ายนะครับก็เข้าไปใน2นอยนะครับผม24 24นะครับ24 24แล้วก็สายวิ่งสายรูดก็น่าจะมีโชคลาภในนอยพิเศษนะครับ32กับ29นะครับผม ครับผมก็ผ่านไปนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้เรามาต่อกันที่วันที่28เลยเนาะ นะครับวันที่28นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับผมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเด่นนะครับวันนี้ของวันอาทิตย์นะครับ เนี่ย ผมยังชอบตัวเดิมนะครับเพื่อนๆพี่ๆยังชอบตัวเดิมอยู่นะครับ ยังชอบตัวเดิมอยู่นะครับ มีเด่น8นะครับเด่น8เด่น2นะครับยังชอบ2เหมือนเดิมนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดในสูตรนี้ผมให้ไปที่ 8 นะครับผม ถ้าใครชอบจะตรงกันก็ลองเอาพิจารณาดูนะครับ ส่วน 2 นะครับจับคู่นะครับผมจะคิดว่าน่าจะยังอยู่นะครับเมื่อวานนี้ออก 2 4 นะครับ วันนี้ออก 2 4 2 3 2 เนาะ29 นะครับวันนี้ก็ไม่แน่นะครับผม 20 นะครับ 20 21 25 26 แล้วก็ 28 นะครับผม ส่วนเด่น 8 วิ่งรูดที่ 8 นะครับก็จะมี 80 83 85 86 แล้วก็ 88 นะครับผมปิดท้ายที่เลขเบิ้ลนะครับ 88 นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับในสูตรนี้ หลักร้อยนะครับหลักร้อยผมจะให้ไปที่ 5 นะครับผม ก็จะมี5 528 นะครับ 528 585 นะครับผม ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สำหรับตัวเด่นที่จะเน้นให้นะครับก็จะมี 20 80 นะครับ 85 แล้วก็ 28 นะครับ 3 ตัวที่ชอบวันนี้ก็จะเป็น นี่เลย เลขหามนะครับ585 นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก่อนออกไปนะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีโชคมีลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าใครมีเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ